สวัสดีค่ะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาสอน การ ทำดอกไม้นะคะ เพื่อตกแต่งกระเป๋ากระจูดนะคะ จากกระเป๋า ธรรมดาเล็กๆนะคะ เราก็สามารถที่จะมาตกแต่งเป็นชิ้นงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้ดูเก๋ไก๋ขึ้นนะคะ รูปแบบนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่เรามีวัสดุอะไรที่ว่าเราสามารถทำได้นะคะ เราก็สามารถนำมาตกแต่ง ได้นะคะ ผ้านะคะ เราก็ภาคใต้ของเรานะคะ ก็จะเป็นผ้ากอยอนะ จะเป็นขั้นตอนวิธีการทำ นะ โดยที่ เราจะใช้นี่ตัวอย่างของครูนะคะจะทำเป็นจากผ้าปาเต๊ะนะคะ เราจะตัดเป็นวงกลมนะคะ รัศมีวงกลมนี้ประมาณนะคะ 8 เซนติเมตรนะคะ8 เซนนะคะ เราก็ตัดเป็นกลมกลมๆไว้นะคะ 1 ดอกนะคะ เราจะทำ นะคะ 6 กลีบนะคะ สำหรับดอกนะคะทีนี้ในการพับเนี่ย ด้านถูกอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านผิดอยู่ด้านบนพับครึ่งเลยค่ะ นะคะ เราพับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่ง แล้วเราก็จับ มุมให้เข้ากลางนี้นะคะ พับลงมา ครึ่งวงกลมนี้นะคะ เราจะพับให้ได้ 3 ส่วน ด้านขวานี้นะคะ นี่ด้านซ้าย เราก็จะพับ ให้ ผ้านะคะ มีช่องว่างตรงนี้นะคะ ห่างกันนี้สักประมาณ 1 เซนนะคะ เสร็จแล้ว จับเข้ากลางนะคะ เพื่อที่จะ ให้จีบมันขึ้นมาตรงกลางนี้ก่อนนะคะ ส่วนด้านข้างเราก็ พับ ตลบลงไปข้างล่างเลยนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ พับตลบลงไปด้านล่าง กลีบมันก็จะเป็นลักษณะ ตรงกลางกลีบหนึ่งแล้วก็ด้านข้างสองข้างนะคะ เสร็จแล้วเราจับมุมไว้แบบนี้ มุมตรงนี้มุมแหลมนะคะ เราจับเพื่อที่จะเย็บนะคะ สอดเข็มเข้าไปเลยค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ ใช้ได้นะคะ พันตรงนี้ได้เลยนะคะ พันเสร็จแล้วเย็บ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ ติดแน่นนะคะ เราได้แล้ว เสร็จแล้วเย็บ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ ติดแน่นนะคะ เราได้แล้วนะคะ กลีบดอกเราก็จะตรงนี้จะเป็นรูป เหมือนรูปใบโพธิ์อะค่ะ มันก็จะอ้วนๆตรงนี้นะคะ ปลายจะแหลม เวลาเราจะต่อดอกนะคะ เราต้องตัดให้เหลือให้น้อย นะคะ แต่ไม่ให้ติดที่แนวเย็บนะคะ ไม่ให้โดนที่เราเย็บนะคะ เราได้กลีบหนึ่งเราจะทำประมาณ6อันนะคะ เมื่อเราได้แล้ว 6 อันแล้วนะคะ ด้านที่เป็น ผ้าสันทบนะคะจะอยู่ด้านบนด้านล่างจะเป็นผ้าชิ้นเดียวนะคะเย็บนะคะเราก็จับมาเรียงไว้ก่อน6กลีบที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ นะคะเนี่ยมันจะต่อเป็นวงกลม นะคะใช้เข็ม เย็บลงไปเลยค่ะ ด้านริมนะคะ ด้านริมที่เราจะต่อ ดอกที่1กับดอกที่2กลีบที่2นะคะ ลายนะคะ ด้านริมผ้าจะต้องไป วนตางนะคะวนให้เป็นวงกลมนะคะ อันที่1อันที่2ด้าน นี้นะคะเย็บลงไปเลยต่อเนื่องกันนะคะให้ชน กันพอดีนะคะ เย็บ ให้ตึงนะจับให้แนบสนิทเลยนะคะดึงให้ตึง เย็บสัก 2-3 รอบนะคะ ให้เกิดความแน่นนะคะ นะคะตรงเนี้ยดอกนี้นะคะ เย็บไป ต่อไปนะคะก็คืออันที่2กับ3เราก็จะมาเอาเข็ม เย็บเป็นด้านนี้ไว้ก่อนนะคะด้านริมไว้ก่อน ทีนี้จับอันที่3มาต่อเลยค่ะ6กับ1มาชนกัน แล้วก็ เย็บต่อไปได้เลย สายอันนี้ความยาวนะคะก็จะประมาณ22 เซนกาวร้อนก็ได้นะคะเพราะมันก็ ติดแน่นอยู่ ส่วนด้านหน้า เราจะใช้เป็นกระดุม กับกระเป๋านี้นะคะเราก็จะต้องใช้ ผ้าแล้วใช้ผ้าเกมิกาวแล้วเราก็มาคัดเวิร์กให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะติดนะคะเราก็ต้องเอามาคล้องกับตัวกระเป๋าไปได้เลย